ครับเครื่อง Sunmi V สอง เปิดไม่ติดนะครับอ่านี่เป็นตัวอย่างของเครื่องที่เปิดไม่ติด โดยสาเหตุเนี่ยคือปล่อยเครื่องทิ้งไว้นะครับ คือเปิดปล่อยให้มันแบตหมดไปเองนะครับ แล้วเอามาชาร์จเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยคือถ้าเป็นโทรศัพท์เหมือนถ้าเป็นมือถือทั่วไปเนี่ยเราเสียบไอ้ตัวเนี้ยชาร์จแบตอ่ะมันต้องมีอะไรขึ้นที่หน้าจอบ้างแต่ถ้าเป็นเครื่อง Sunmi เนี่ย มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับคือเนี้ยกดเปิดก็ไม่ติด นะครับ คืออาการถ้าถ้าทำแบบเนี้ยอาการที่เป็นแบบเนี้ยวิธีทำนะครับคือให้เราเสียบสายชาร์จค้างไว้ยาวๆเลยนะครับขั้นต่ำเนี่ยคือหนึ่งชั่วโมงนะครับเสียบทิ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องไปพยายามเปิดมันจะเปิดไม่ติด แล้วถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเรากลับมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะติดนะครับเดี๋ยวผมจะพอสคลิปไว้นะครับอันนี้ อ่าสิบโมง ห้าสิบนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายโมงห้าสิบลองมากดเปิดมัน อ่าโอเคครับตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับก็สองชั่วโมงกว่านะครับชาร์จทิ้งไว้เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอ่าลองเปิดดูนะครับ น่ะจะติดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับถ้าใครเกิดปัญหาแบบนี้คือเครื่องมันดับไปเองเพราะว่าเราลืมชาร์จเนี่ยให้ชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วลองเปิดติดแน่นอนนะครับแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ